สวัสดีครับ ผมช่างกอล์ฟจากร้านบ้านช่าง diy ชัยนาทนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตคลิปมาค่อนข้างนานนะครับ สักพักเนื่องจากมีภารกิจหลากหลายมากนะครับช่วงนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับสำหรับ gemaudio m หกสิบ ตัวนี้นะครับว่ามันโหลดแอปปรับแต่งเสียงใช้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทำนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์สำหรับที่เราจะเอาไปวางใน Google นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ เราก็ทำการนะครับทำการวางวางลิงก์ที่เรา Copy มานะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ พอกดค้นหาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับพอมันขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราจะต้องกดไปที่คำว่าดาวน์โหลดต่อไปนะครับ นะครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ รอมันดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็รอเขาดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ หน้าตาแอปเขาก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดนะครับ คลิกคำว่าเปิด ทีนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเขาจะถามว่าอ่าเราจะอนุญาตให้ติดตั้งแอปตัวนี้หรือไม่นะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่การอนุญาตนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็กดคำว่าติดตั้งนะครับ เราก็รอมันติดตั้งจนเสร็จนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันทำการติดตั้งนะครับก็แต่ก่อนตัวแอปพลิเคชันของตัวนี้เนี่ย มันจะมีให้ดาวน์โหลดใน Google Play หรือ Play Store นะครับ แต่ทีนี้ทางทางเจ้าของแอปเขาน่าจะมีการลบนะครับ แล้วก็แก้ไขในเรื่องของแอปพลิเคชันใหม่ แล้วก็เอาไปวางลงใน Google นะครับ แทนในเว็บไซต์ของเขาส่วนตัวอ่าพอหลังจากมันติดตั้งเสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าเปิดนะครับ ครับ รอสักครู่นะครับ หรือเราจะกดออกไปหน้าแอปไปเลยก็ได้นะครับ กดออกมานะครับ แล้วก็มาดูเลื่อนหาดูนะครับ แอปมันจะเป็นนี่นะครับ ชื่อ Pi Home นะครับ Pi Home แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ อ่า พอมันขึ้นมาตรงนี้มันก็จะถามว่าให้เราทำการ อ่า เขาเรียกว่าไปหน้าต่อไปหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราก็กดออกไปก่อนก็ได้นะครับ หรือกดฝั่งซ้ายมือก็ได้นะครับ อโลนะครับ ยอมรับนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็กดที่แอป Be Home ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการปิดหรือเปิดไปก่อนก็ได้ มันจะเป็น ลักษณะของการแจ้งเตือนการทำงานนะครับ เราจะเปิดไว้ก่อนก็ได้ แล้วมาปิดที่หลังก็ได้นะครับ อ่ามันก็จะถามว่าให้อนุญาตเตือนไหมนะครับ แล้วก็ ไม่อนุญาตก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ให้ทำการ เปิดตัวแอมนะครับ เปิดแอมเข้ามานะครับ เปิดแอม ครับพอเราทำการเปิดตัวแอมของ gemaudio เอ็ม หกสิบ แล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับมาจิ้มตรงมุมบนฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็นคำว่า no device connect นะครับ กดลงมานะครับ ถ้าถ้ามันยังไม่มีการเชื่อมต่อมันจะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราทำการมาที่ ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ อันนี้มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ มาเช็คตรงนี้ก่อนว่าเรื่องภาษาอะไรต่างๆนะครับ ถ้าของใครไม่เป็นภาษาอังกฤษก็ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ทำการเข้าแอปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมเปิดบลูทูธไว้นะครับ ให้เราไปเปิดบลูทูธไปด้วยนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไป แล้วก็มากดตรง มุมล่างขวานะครับ ปุ่มคำว่า device นะครับ แล้วก็ มุมบนซ้ายนะครับ add new device นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเครื่องหมายบวกนะครับ อ่าแล้วก็อนุญาตนะครับ จริงๆมันจะถามเราค่อนข้างเยอะนะครับ ถามนู่นถามนี่ถามนั่นนะครับ บางที เอ่อเราก็ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็กดยอมรับไปก่อน หรือถ้าเราไม่แน่ใจเราก็กดออกไปก่อนก็ได้นะครับ พอมันทำการค้นหาเราก็จะเจอคำคำว่า เอ็ม หกสิบ App นะครับ ให้เรากด เอ็ม หกสิบ App นะครับ รอ Connect สักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้เราต้อง รอสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยทำการเชื่อมต่อกับแอมนะครับ อ่ะอันนี้มันขึ้นว่าไม่สามารถเชื่อมต่อนะครับ ลองกดอีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้ง่ายนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธของโทรศัพท์กับตัวแอมของเราก่อนนะครับ อันนี้ยังขึ้นว่าเชื่อมต่อไม่ได้เดี๋ยวผมลองดูใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเชื่อมต่อดูก่อนนะครับ gemaudio m หกสิบ อืมทำไมเชื่อมไม่ได้ อ่าจับคู่นะครับ แล้วทีนี้พอเราจับปุ๊บนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นสำเร็จนะครับ กด finish นะครับ อ่า ทีนี้มันขึ้นหน้าตาอย่างนี้แล้วเราก็กดเข้าไปที่ตัวอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะสามารถทำการอัปเกรดเปลี่ยนชื่อบลูทูธอะไรก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อบลูทูธอะไรก็ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อเราชื่ออะไรก็ได้นะครับ อ่า สมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็น เอส ดับเบิลยู เก้าหนึ่งแปดเจ็ด นะครับ อ่า เราก็กด confirm นะครับ apply ตัวเครื่องเขาก็จะทำการ อ่า เปลี่ยนชื่อให้เราใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อให้เราใหม่ ก็จะทำการ connect เข้ามาใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย วิธีการเข้าไปที่แอปต่างๆ ก็มาตรงตรงกลางล่างนะครับ ด้านล่าง Equalizer นะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ในการปรับแต่งเสียง อี คิว ต่างๆ ได้ตามใจนะครับ ปรับได้ตามใจนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเลือกนะครับ โหมดที่เราจะใช้ในการเปิดเล่นเพลงนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเปิดเพลงผ่านไฟล์เพลงที่โทรศัพท์หรือเล่นผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ หรือ ยู เอส บี Drive นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ลองโหลดแล้วก็ลองเล่นดูนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเท่าไหร่นักนะครับ มันมันมีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะสำหรับอันนี้ก็จะมี อี คิว ที่ทางโรงงานเขาทำไว้ให้เรานะครับ เราก็ลองกดกดฟังดูนะครับก็ได้ฟังแจ๊สคลาสสิกป๊อปร็อกอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ หรือเราจะปรับแต่งเองก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับสำหรับในส่วนตรงนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ติดขัดมีปัญหาส่วนตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ